รู้หรือไม่ เช้ามืดของวันที่ 16 กรกฎาคม คริสต์ศักราช 1945 ระเบิดปรมาณูลูกแรกของโลกถูกทดลองขึ้นในทะเลทรายอาลาโมกอโด มลรัฐนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการลับที่ใช้ชื่อว่า โครงการแมนฮัตตัน Manhattan Project ระเบิดปรมาณูลูกแรกกำเนิดขึ้นโดยแนวคิดของนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันที่ลี้ภัยในอังกฤษสองคนคือ ศาสตราจารย์รูดอล์ฟ เพียร์และออตโต ฟริช แห่งมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮม โดยทั้งคู่ได้ออกแบบพิมพ์เขียวสำหรับการสร้างระเบิดปรมาณูในปี 1940 ก่อนจะถูกนำไปสร้างขึ้นจริง โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกัน เอนริโก เฟอร์มี และทำการทดลองระเบิดตามทฤษฎีเป็นครั้งแรก ท่ามกลางความประหลาดใจของผู้พบเห็นแสงสว่างเจิดจ้าที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทั้งนี้โครงการแมนฮัตตันประกอบไปด้วยการออกแบบและทดสอบระเบิดปรมาณู3ลูก โดยลูกแรกใช้ชื่อว่าแผนปฏิบัติการทรินิตี้ซึ่งทดสอบในวันที่ 16 กรกฎาคม 1945 ขณะที่ลูกที่2คือ Little Boy ถูกใช้ระเบิดเมืองฮิโรชิมา ในวันที่ 6 สิงหาคม และลูกสุดท้ายคือ Fat Man ถูกใช้ระเบิดเมืองนางาซากิ ในวันที่ 9 สิงหาคม ซึ่งนำไปสู่การสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่2ในภูมิภาคเอเชียครับผม